อืมมีฝักบวมอยู่ วันนี้ถั่วเราจะได้เท่าเมื่อวานนี้ไหมเนี่ย เป็นยังไงจะต้อง สวัสดีจ้า วันนี้มาคัดถั่วนะคะ ถั่วได้น้อย ขอดูหน่อย <laughs> สวัสดีสองท่านที่เข้ามา อ๋อ หายไปอีกแล้ว <laughs> ที่เข้ามาชมนะคะ มาคัดถั่วฝักยาวด้วยกันค่ะ วันนี้ถั่วเรามาคัดอยู่บ้านนะคะ ทุกวันเราจะคัดอยู่ในไร่ค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านที่เข้ามานะคะ ที่แวะมานะคะ แวะมาทักทายกันได้ค่ะ มาคัดถั่วด้วยกันค่ะ คัดถั่วฝักยาวด้วยกัน ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ อาจจะไม่สว่างเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยู่ใต้ร่มไม้ แม่นี
แม่นี
แม่นีสวัสดีค่ะแม่นี <laughs> มาคัดถั่วอยู่บ้านค่ะแม่นี ทุกวันคัดอยู่ในไร่ ขอบคุณมากเลยค่ะแม่นี แม่นีไลฟ์ <laughs> แม่นีไลฟ์เก็บผักทุกวันไม่ได้เข้าไปชมแม่นีเลย ไปย้อนหลังเอานะคะแม่นี วันนี้ลองขึ้นไลฟ์อีกค่ะแม่นี <laughs> ค่ะ ถั่วเก็บได้ เอ่อ กี่วันแล้วอะจำวันไม่ได้แล้ว <laughs> ก็สวยอยู่ค่ะแม่นี เราต้องคัดให้เขาสวยๆค่ะ วันนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ จะไปธุระด้วยค่ะ <laughs> ก็เลยมาคัดอยู่บ้านนะคะ รีบ จะออกไปธุระ ทุกวันจะคัดอยู่ในไร่ค่ะ อยู่กับสวนผักเลย ทุกวันจะคัดอยู่กับสวนผักเลย อะไร ไม่มี ไม่เป็นไร ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า <laughs> โอเกะกะ เอาไว้ตรงนี้ ทุกวันจะคัดอยู่กับไร่สวน เพราะว่าจะต้องให้พ่อบ้านเขาปักหลักแตงด้วยค่ะแม่นี เราก็ทำผักคนเดียว <laughs> ขอบคุณทั้ง สี่สิบหก ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เข้ามาทักทายกันได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็คัดเป็นสามไส้นะจ๊ะ ไส้ยาว ยาวสุดเลยค่ะ นี่คือไส้ยาวสุดของเราเลย แล้วก็ อันนี้คือไซส์สั้นค่ะ ไซส์ถั่วสั้น นี่ก็เป็นถั่วยาวค่ะ แต่เป็นยาวรองนะคะ ขอบคุณทั้งห้าสิบเอ็ดท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า มาคัดถั่วด้วยกันค่ะ อ๋อ มากิน อ่า พุทราลูกเล็กกับมะยมแก้แดดด้วยค่ะ คงไม่เห็น <laughs> ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีนะคะ จะจดไว้นะคะ ทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะแม่นี ขอบคุณมากเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแม่นี ทำงานเลยค่ะ <laughs> รบกวนแม่นีแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำงานเลยค่ะ <laughs> เกรงใจแม่นีขับทำงานเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดี ยี่สิบสาม ท่านด้วยกันนะคะ ที่เข้ามาร่วมคัดถั่วฝักยาวสวยๆด้วยกันค่ะ ก็ไม่ค่อยมีโอกาส ได้ทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้เข้าบ้าน ขอใช้โอกาสทักทายเพื่อนๆสักหน่อยนึง <laughs> เปิดค่าการมองการมองเห็นด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกกำลังแรงใจเลยจ้า <laughs> ทักทายกันเข้ามาเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ ได้เสร็จอีกแล้วหนึ่งกรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะมากำไซส์สั้นก่อนนะคะ นี่คือหยาดเหลือเหงื่อแรงงานของเรา <laughs> รายได้ที่เราพอได้ใช้ เอ่อ ถึงจะไม่มากนะคะ แต่เราก็มีพอได้ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา บ้านสวนบรรยากาศของบ้านสวนนะคะ คัดถั่วใต้ร่มไม้ ขอ ขอบคุณ สิบสอง ท่านที่ยังชมอยู่นะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ มาคัดถั่วฝักยาวด้วยกันค่ะ อันนี้คือไซส์สั้นของเราค่ะ เราจะต้องกำออกไปทีละไซส์ละไซส์นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการ เยอะ <laughs> จะได้เสร็จไปพร้อมๆกันนะคะ ฟังเสียงนกร้องด้วย ลมพัดเย็นๆ บรรยากาศของบ้านสวนค่ะ ขอบคุณที่มารับชมแวะมาทักทายกันนะคะ แวะมาทักทายกันได้ค่ะ ขอขึ้นสัก ทักทายกับ เพื่อนๆสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณ เจ็ดไลค์ <laughs> ขอบคุณเจ็ดไลค์ที่ท่านกดให้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ มาคัดถั่วบ้านสวนด้วยกันค่ะ ขอบคุณ สิบห้า ท่านที่ยัง เป็นเพื่อนอยู่นะคะ <laughs> ที่ยังชมเป็นเพื่อนอยู่ ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> อ๋อ สวัสดีทาง ยี่สิบเจ็ด ท่าน เอ่อ ยี่สิบสี่ ท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนนะคะ มาคัดถั่วฝักยาวด้วยกันค่ะ บ้านสวนอยู่กับไร่นะคะ ก็จะได้ยินเสียงนกร้องมั่ง เสียงไก่มั่งนะคะ ทักทายกันได้นะคะ นี่คือไซส์ยาวของเราค่ะ สวยๆ ขอบคุณ ยี่สิบ ท่านที่ยัง เป็นเพื่อนอยู่นะคะ <laughs> ที่ยังชมเป็นเพื่อนอยู่นะคะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทั้งเจ็ดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณครัวแม่มณีด้วยนะคะ ที่มาจอดให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า แวะมาทักทายกันได้ค่ะ จ้าใครมาไปถามเขาหน่อย ไม่รู้ว่าใครแวะมาหา <laughs> ขอบคุณยี่สิบเอ็ดท่านที่เข้ามาชมนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะเอ่อมีเข้ามาถามทางนะคะ ขอ ขอโทษด้วยนะคะ เสียงน้องสีขาจะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ อยู่ที่บ้านสวนไร่สวนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอขอบคุณทางยี่สิบสองท่านนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ค่าไฟเราเสียแล้วได้เดือน
เหรอเออเสียอยู่นะ อ่า ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอจบไลฟ์จ้า เข้าไปแล้วเหรอ เขาว่ายังไง ใช่
เอาเสียไฟกันเลย
ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีธุระแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยววันหน้า อ่าไลฟ์หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณทั้งแปดท่านที่ยังอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มีธุระแป๊บนึงค่ะ ขอขออภัยด้วยค่ะ
แปดท่านดูดิแม่งมาอะไรตัวนี้
ขอไปธุระแป๊บนึงค่ะ
เสียมาทุกเดือนทำไมมีปัญหาไฟ
จะปิดหรือยังล่ะ อะไร
ปิดแล้ว